เชื่อว่าผู้ปกครองดูอยู่เนี่ยก็อยากให้ลูกมีสมาธิแหละแต่เด็กกับสมาธิมันไม่ใช่ของคู่กันนี่คุณยายจ๋าแค่ให้มันนิ่งก็ดีแล้ว
ที่จริงเป็น นั่นแหละเพราะว่าพ่อแม่เข้าใจคำว่าสมาธิผิด
ฮะ ฮะ
และสมาธิไม่มีทางเกิดได้ด้วยการบังคับนะลูก
ครับ
ครับ
สมาธิเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นอย่างมีฉันทะมันมีความรักที่จะรู้ว่าสิ่งที่มันไหวอยู่ข้างนอกเนี่ยมันมีบางอย่างที่อยู่ภายใน
ฮะ ครับ
พอรู้ทันไหวใจมันตื่น
อืม
อ
คนืที่รู้ทันไหวใจตื่นเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีกำลังของจิตที่มีสติแล้วสมาธินะ
ม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงเรื่องสมาธิกับเด็กเนี่ยขอร้องเถอะอย่าจับเด็กไปนั่งขัดสมาธิอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันก็ดื้อมากเลยอ่ะ
แล้วอย่างหนึ่งที่อาตมาไม่ค่อยเห็นด้วยเลยเวลาพอเด็กทำผิด ผู้ใหญ่ก็จะบอกอ้าวงั้นทำโทษนะหนูนะนั่งสมาธิเด็กเลยรู้สึกว่าสมาธิเป็นเรื่องการลงโทษ
อ๋อ
แต่ความจริงสมาธิคืออัญมณีเม็ดใหญ่มากที่พระพุทธเจ้ามอบไว้ให้
ควรเป็นรางวัลซะด้วยซ้ำไป
แต่กลับกลายเป็น
ไม่ใช่การลงโทษ
นะ ใช่ใช่
เรื่องลงโทษ
โอ้โห
อย่างบางทีพอเด็กเดินมาใกล้ๆพระอย่าไปใกล้พระนะลูกบาปพอเด็กเห็นพระปั๊บอ้าวตัวบาปมาแล้ว
อ้าว
ตัวบาปมาแล้ว
เห็นว่าบาปละบาปละใช่
เออ
ใช่ใช่อันนี้คุณยาย
ฮะ
พระ
เห็นด้วยเลยท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่า
เด็กเนี่ยจะกลัวเรามากเลยเพราะแม่จะบอกว่ากราบสวยๆสิ
เออ
กราบสวยๆเอ๊ะคุณยายว่ากราบแล้วสดเด็กมันน่ารักมันเข้ามาหาคุณยายเนี่ยแต่คุณยายไม่ได้เด็กผู้ชายแต่คุณยายไม่ได้เด็กผู้หญิงได้รู้สึกเงื่อนไขของผู้ใหญ่เนี่ยมันทำให้เด็กอึดอัด
เออ ครับ เยอะ
ครับ
อ่า
จริงๆแล้วจะเอาสวยหรือจะเอาความที่มันเป็นเรื่องของอิสรภาพ
อืม